สวัสดีจ้ามื้อนี้มาปอกกับสาวป๊อบกับตาหนาอีกคือเก่าจ้าหลังจากหยุดไปมื้อหนึงเนาะตาหนาเนาะ
แม่น
ว่าสิไปปลูกมันพี่น้องปลูกบ่ได้ว่าสาวป๊อบสิได้สิมานบ่แต่ว่านางเฝ้าไว้เลยเด้อจ้าพี่น้อง
เอา สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะพี่น้อง วันนี้ก็มาพอกันอยู่ป่าคือเก่าเนาะสปอบเนาะ
จ้า
หลังจากหยุดไปมื้อหนึงพี่น้อง
มื้อนี้อากาศหนาวเด้อจ้า
อากาศเริ่ม คืออากาศเฮ็ดบดเนาะ
จ้า คืออุ้ยสี่
สอง
สองดอก สามดอกน้อย
เอา อุ้ยดอกยางงามเลยเนาะ
อุ้ย บอกว่าอันใด
เสียงเสา มาเด้อสปอบ ดอกจังได้จังมึงใหญ่แห้งเลย
โอ้ยอยากได้รุ่นนี้แล้วแต่นะโอ้ยเฮ็ดน้ำหมอกเนาะ
เมีย เอา สีนี่มักแห้งพี่น้อง
เสียงรถคือหลายเถตนาหมื้อนี้
จังว่าว่าทีละ
สีนี่แหละของมากแฮง
สีแดงพี่น้อง แดงกับบ่แม่นแดงเห็ดกอเนาะ
แม่น แดงเฮ็ดลังสะ
เห็ดกอนำบ่ทันเพิ่น
หลายดอกสิ
เป็นเห็ดลังสำบ่
หลังแหละหลังแหล่ม่วง
อุ้ย ลังแหล่ม่วงพี่น้อง
หลายดอกจ้ะ
เอา
เลยเนาะ
ลุยลุยลุย
สาผู้ใดได้เสียงรถหลายแห่งมื้อนี้
เสียงรถหลายแห่งพี่น้อง
เสียงรถเลย ดอกนึงจ้ะพี่น้อง โอ้ย
เป็นหมูแนวนี่ก็ไข่อยู่เนาะ
จ้ะสิได้เต็มตาไว้เนาะ
แม่น
หยุดไปมื้อนึงเพิ่นจะบ่ให้หมานบ่เนาะ
ว่าสิปลูกมันพี่น้องแต่ว่าดินบ่แห้งเนาะ
จ้า พี่
งามๆเลยเนาะ
แม่นจ้ะดอกนึงจ้ะพี่น้อง โอ้ย
อยู่ใน
หลีปานใดก็ยังเห็นอยู่เนาะ
ในเนาะ
พออยู่เฮาตะนะ
หลังเหลือสีม่วงเนาะ
แม่นพี่ เป็นหมู่อยู่เด้เนาะ
แม่น
หมู่ละ 3-4 ดอกก็ไข่อยู่เด้นี่ นี่จ้ะดอกนึง
นำลังสำพอลังแหล่เนาะ
แม่น <laughs> เอาเบิด
เอาเบิดพี่น้องมื้อนี้ ลุ้นเบิ่งพี่น้อง สิมีเฮ็ดหยังให้สปอบเก็บแหน่มื้อนี้ ปาด
ประวันสิมานโดดแล้วมื้อนี้
ส่งเข้าประกวดได้เลยเด้อนี่ซองดอกนี่
แม่น
เบิ่งสิถ่ายรูปให้ เอา อย่างงามเลยเนาะ
แม่น หลังซ้ำพี่น้องสีคนละสี
หลังสำนี่หลังเหล่
หลังซ้ำ
บ่โอ้หลังสำอีหลีพี่น้อง พุ่นดอกหนึ่ง
มันคนละสีเนาะ
แม่น เห็ดขาวดินได้สปอบปัน
เอาดินก็เอาไว้กันโอ้ย
ดอกงามอยู่เด้
ดอกงามขาใหญ่อยู่เนาะ
นะ แม่นดอกแบบใหญ่พี่น้องขาวดินก็ดี อยู่ในปานยังเห็นอยู่เนาะสปอบเนาะ
โอ้คนตาดีเนาะ
เอา
ดอกนึง
ห่มเห็ดหลังสำมันไปหลายเติบเนาะห่มนี้เนาะ
จ้า
ดอกหนึ่งพี่น้อง
ตัวนี้ออกเป็นสีขาวๆเนาะ
แม่น
ดอกนึง
ผมนี่สีขาวเนาะ
แม่นจ้ะ ออกนวลๆเนาะ
แม่นเห็ดหลังเขียววันพี่น้อง
พี่
บานแข็งอยู่เนาะ
บานแข็ง ไก่ทองมันยังขาวอยู่
แต่อยู่ในปานเนี่ยเก็บเลยสปอบ
เก็บเลยเนาะ
เก็บเลยเก็บเลย นี่แต่เห็ดหลังเขียวเนาะ
แล้วพี่ แม่นบ่ แม่นบ่เลยฝุ่นที่ใส่กอเตย
มาอยู่หก เอาหมุนไปเอา3-4ดอกเลยเนาะ
โอ้ยดอกนี่งามแม่ พี่ดอกนึงตะนะ
เอาเก็บไว้เลยซะดอก <laughs> กล่องก็สิเขาบ่ได้
โอ้ยอย่างแน่ล่ะ
เอา
โอ้ยตะนะมาเบิ่งแน่ล่ะ
นำจนพอพี่น้องบ้านนี้
เฮ้ยเป็นแดงๆแล้วลูก
เฮ็ดก่อ
อุ้ยผุนดอกบักใหญ่นึง
ไหน
โอ้ยผุน
อุ้ย ฮะ
โอ้ยพี่แม่นบ่ตัวนี้
โอ้
พี่
ผุนทั้งผุน
อุ้ยพี่พี่พี่ พี่เบิ่งแน่ดอกบักใหญ่นึง
เอาดอกในก่อนเนาะ
จ้ะ โอ้
อย่างใหญ่เลย
แม่น
ตุ่มๆพี่น้อง
รุ่นนี้เอาก่อนเด้อนี่
โอ้ย ห่มนี่ลายดอกเลยนี่
แม่น
นี่สปอบอีกดอกหนึ่งอยู่ใน
โอ้ยอยู่ไหนปานใดก็ยังเห็นอยู่เนาะตัวนี้
บ่ทันได้นับเลยจะมันจักดอก
ได้ละสอง
ฮะ
ได้ละสอง
สองเนาะ
แม่น นี่สาม
สาม ฮะ ปุ่นบานนี่สปอบ ตูมนี่ลายเด่น
สูงหลายอยู่ แม่นมืออื่นเนาะ
เนี่ย
เพิ่งเครื่องเป็นเข่งเลยละมืออื่น
สี่
ดอกที่สี่จ้ะพี่น้อง
เอา ห้าหกเนาะ
หกดอก
หก
เห็ดดอก
ดอกที่7พี่น้อง โอ้เกือบ10เนาะโฮมนี่เนาะ
8 9ดอก
8 9
หาดอก10ก่อน
โอ้เดี๋ยวให้ถ่ายรูปนะวันหนึ่ง เอาลุย
อุ้ย พี่
โอ้ย
อุ้ย
อยากพาสปอบไปนำเห็ดกอได้บ้านี่
ดอกที่10 นั่น
ดอกที่ 10พี่น้อง
ก็นำหาพอแล้วป่าน11พุ่น เฮ้ย ตรงนี้อีกไงเนาะ
เนี่ย
11ดอก
โฮมนี่11ดอกพี่น้อง
แม่นจ้ะ
หลังส่ำแต่ว่าสีบ่แดงแห้งพี่น้อง
เฮ้ย
เอา กอหน้าแห้งสปอบ
แม่น
2เลยเด้
โอ้แม่นอยู่เว้ย
เนียน
โอ้ก่อนน่ะแห้งก็ออกเนาะ
เนียน ถ้าดินเริ่มแห้งเพิ่นสิออกพี่น้องออกพร้อมๆเห็ดกอเนาะ
จ้า
เสียงรถเขานำเห็ดกอว่าสันสปอบ
ขนาดเม็ดก่อ
เห็ดดอกยังๆอยู่เนาะ
แม่น
โอ้สี
เฮ้ย ขนาดเลยจ้า
เอา
มาเบิ่ง เป็นแดงๆอยู่
เข้าไม้เห็ดกอพี่น้อง
นี่ล่ะ3ดอกซะนะ
3มาเก็บเลย
เอาเลยบ่
เอาเลย
อุ้ยสี่
ใส่สีเอา
นี่ดิ นี่ ดิ เฮ้ย
ประมาณ11เนาะ
แมน
โฮมนี่4พี่น้องมัน
โฮมนี่4ดอกถ่ายรูปแน่
เอา
เลยบ่
เอาเลยเอาเลย
โอ้
สปอบมาพอทันเนาะ สองโฮมเห็นตะห้อย เห็นตะห้อยเพิ่นเอาพี่น้อง ตัวนี้ โอ้ดอกนี้เบิ่งสิถ่ายรูปให้ เอาลุย
โฮมนี่มีสีเนาะ
โฮมนี่4ดอกพี่น้อง
ก็เจ้าหาเห็ดก่อก็เห็ดลังเหล่เนาะ
แม่น เห็ดลังสำเซตสปอบเนาะ
ดอกนึงจ้ะ ขาเนาะ
แม่นเป็นโซนเห็ดลังสำพี่น้องมีแต่เห็ดลังสำเนาะสปอบเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดหน้าหวานพี่น้อง
ดอกแบบใหญ่
ดอกมาใหญ่แห้ง
ใหญ่ก็ใหญ่งามไหมล่ะเห็นบ่
คุณดอกหนึ่งสปอบ
เอาเลยนะ
สองต้น
ไหน
สอง
เห็นดอกเดียว
ตูมมัน
อันนี้ เห็ดลังสำด้วยจ้ะ
สีม่วงๆเนาะยังล่ะสปอบ โอ้โห โอ้เป็นใหญ่ๆเนาะ ทางไหนพี่น้อง โอ้แต่ดอกงามๆเนาะ ตัวนี้โครงการ
เครื่อง
เครื่อง
เครื่องนึงก็งามไหมเนาะ
แม่น ใส่ว่าเป็นสีงามเนาะ
แม่น
ก่อหน้าแห้ง
ก่อหน้าแห้งก็ออก
สีม่วงเลยเนาะ
แม่น
เอาสปอบเห็นไว้แล้วอย่างนี้ ลบมาแล้วบ่เห็นบัด
ตัวนึงอยู่เทิง
เอา ว่ามันเห็ดก่อเนาะ
แม่
สีเพิ่น
พี่
เอาเลยสปอบดอก เอา ตูมก็มีแต่ตูมงามเนาะ เอา ดอกยางงามเลยพี่น้อง
มาบ่ทัน
สปอบมาบ่ทัน
สีหมู
ลายแต่เป็นลาทิมพี่น้อง
แม่นจ้ะ
เอากระตาตั้งไม้ไปเลยเนาะ
โอ้ยบ่ไม้เลยจริง
นั่นดี เห็นอีกบ่
บ่เห็นดอกเดียว
นี่เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อนี่เด้ไวมากไวมาก
โอ้ โอ้ สั่งเห็นเนาะ
เห็นอีกเด้ หัน
โอ้โอ้สองสอง
สอง นั่นดี
โอ้ยขา
ขึ้นได้บ่เนาะ
ได้
สีแดงๆพี่น้อง
อ๋อแดงกะแดง แดงหนาเนาะ
เมียนเอา หลังสัมพี่น้อง
จ้าสีนี่
วานมะกอเนาะ
<laughs>
สองบนในสปอบ
สาม
สาม
พี่ตูม
เอาเก็บเอาเลยข้างใน นี่ตั้งนี้
โอ้ยดอกอ้วนๆเลยปุ่น
บวบเลยเนาะ
แม่นเฮ้ยบวบขาใหญ่ๆ แม่นพอตกตาพี่
ตูม
เฮ็ดก่อนนะแห้งก็แม่น
ตูม
เอาตุ้มก่อนเนาะ
เนี่ย หกแห้งเนาะ เอาเก็บเอาเลยสปอบ
โอ้ยเป็นขึ้นบ่ได้เนาะ
เนี่ย ดอกนั้นแห้งคักสปอบ
โอ้ยดอกแกงมันหวานแน่เนาะตะนาเนาะ
เนี่ย
เฮ็ดตะนากะแซ่บกะหวานเด้อจ้ะพี่น้อง
มาเป็นเห็ดปลูกบ่พุ่นดอกหนึ่งมึงทีละนั่นอยู่ข้างใน
FC บางคนเพิ่นก็ว่าเฮ็ดปลูกไว้บ่ได้ปลูกเด้อจ้ะอุ๊ย
หลายดอกอยู่ตอน
เฮ็ดก้อนนายแห้ง
ฝนยังตกอยู่พี่น้อง
แม่นจ้ะ
ฝนยัง มาก่อนก็ยังตกอยู่เนาะ
จ้ะ อุ๊ยก่อนนายแห้งออกใหม่เนาะ
เนี่ย
ลูกหัวใจ
คักแห้งเนาะ
นั่นล่ะจังแกงหวาน
เห็ดน้ำหมอกพี่น้อง โอ้ยเอาเก็บไปเลย เบิ่งเบิ่งเบิ่งข้างหลังมานี่ถอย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 
ไป
นั่นดิ เกือบเกือบ
เกือบคาราเบลเลยเนาะ
เกือบคาราเบล
ไปดอกหนึงตะนะตัวนี้เป็นเสือ
เป็นเสือเนาะ
อุ้ย
โอ้ ยาวเลยพี่น้อง
เครื่องหนึ่ง
โครงการ
จ้า
พุ่นดอกหนึ่ง
เป็นตุ่มเลยเนาะ
แม่น
ตุ่มคนละสี
ลังสับดอกหนึ่งพี่น้อง อุ้ยโกนาแห้งพี่น้อง มีแต่ตุ่มๆเลย
มองหันโคไปเก็บมีแต่ตุ่มคือกัน กำลังขึ้นเนาะ
แม่น มาเด้อสปอบเก็บก่อนเลยนี่
ว้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาคนนี้ เอ้ยขาเนาะ
ดอกใหญ่เลยเนาะ ดอกยางงามเลยพี่น้อง เห็นบ่ข้างนั้น
โอ้ยดอกแบบงาม
นั่น
มาพี่
<laughs> จักแม่นบ่แม่น
ส่งเขาประกวดเลยเด้
แม่นบ่
หนึ่ง
อุ้ยนี่นี่นี่ นี่นี่สีแดงๆนี่
นี่สีแดงนี่สีแดง
นี่ บ่แม่น อีหยังนั่น
ตัวนี้เขาโครงการ
เขาโครงการ
มาพี่
อู้ตัวผุนแห้งงามแห้งมัน
ตัวนี้งามตัวนี้ก็งามเหมือนกัน สวยขนาดนี้
เอา
ขายาวๆ
ส่งเข้าประกวดได้เลยเนาะเก็บเลยสปอบอยู่ในแห้ง
แม่น ตุ่มมัน
ตุ่ม
สองตุ่ม มานี่
โฮมนี่ลายดอกเนาะ
ลายดอกอยู่
เตียงงามๆพี่น้อง
แม่
สีแดงเลยเนาะเอา
สีอย่างสีม่วงเนาะ
สีม่วง
ม่วงเข้มเด้อจ้ะพี่น้อง ปาด โอ้
ปวดโพดอกเนาะ
ห่มนี่เนาะ
ดอกจะได้จังใหญ่แหงเด้
โอ้ยปวดแฮง
แม่นลังแหล่หรือหยังสปอบ
เดี๋ยวสัมผัสก่อน มีลังเหลแล้วเนี่ย
ลังแหล่สีม่วงเนาะแม่นบ่
แมนจ้ะแมนแมน
บ่ได้ไปเนาะลงล่ะ
แมน
ลงเฮ็ดลังแหล่พี่น้อง
โอ้
มีแต่ดอกใหญ่ๆได้สปอบปานนี้
เอาที่ละเจ้า เอาซะแม่ เฮ็ดคาพี่น้อง
เฮ็ดขาเนาะ
บางคนก็กินเนาะตอนนั้นเนาะ
บางคนก็กินอยู่พี่น้อง ออกสปอบเท่านั้น
สอง
สองจะบ่อยากเก็บน้ำข่อยบ่
เก็บอยู่ <laughs> อุ้ยโมเมนต์ที่สองเลยนั่นนั่นดอกนึงอยู่ใต้ตอง
เอา
ปาดพี่น้อง
เห็นตูมอยู่ใส่หน่อยโอ้ยเกือบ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 นี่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 
ฮะ
นี่
โอ้ลังแล่ลังแล่
ตัวนี้ลังเหลียบ่
แมน อันนั้นก้อนอะไรแห้ง
เป็นก้อนแห้งพี่น้อง
สวยๆเลย
สปอบนี่ห้าไทยต่อดอกงามๆเนาะ เบิ่งกระตาเพิ่นเต็มแล้วเด้อพี่น้อง
ว่าสิบ่ได้มามันเนาะ
เนียน
วันบ่ได้มาเอาจักสองกระตาพูนจุกูเลยเด้อมื้อนี้
ส่วนมากเฮ็ดข้าวดินบ่ค่อยได้ถ่ายเนาะสปอบเนาะ
โอ้ ยเบิ่งนี่ล่ะแม่นจ้ะ
ถ่ายแต่เฮ็ดลังสำพี่น้อง ตุบตูมพี่น้องบัด เอา
สีแดงเด้อจ้า
สีแดง ดอกนั้นสีแดงอยู่บ่
สีม่วง
สีม่วง อยู่น้ำกันแต่ว่าอยู่คนละสีเนาะ
ได้ดอกเดียวดอกนี้บ่ได้เป็นเชื้อ
เป็นลาเนาะ
แม่นจ้ะ
อยู่ในนี้จักดอกสปอบ
สองดอก
สองเนาะ
แม่น แต่ว่าขาหักใหม่หรือเปล่า
ขึ้นบ่ได้พี่น้อง
แม่น
เฮ็ดข้าวดินที่บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้อง
ตานาเก็บบ่ได้ตัดขาน้ำเนาะ
แม่น
เอามาตัดขาออกเด้อจ้ะ
เอาใส่กระตาเนาะ
จ้ะ ตานั่นเต็มแล้วเนาะ
ตาเต็มแล้วพี่น้อง
<laughs> เก็บใส่ตาที่สอง
เก็บใส่ตาที่สองบัดนี้ หลุนมึงสอง ตาสองสิเต็มบ่พี่น้อง
<laughs> เต็มคือเก่า
คิดว่าเต็มเนาะ เอาตัดใส่เลยสปอบ เอา บ่ได้เก็บเห็ดกอก็เก็บเห็ดลังสำนี่แล้วสปอบ
สีแดงคือกัน
<laughs> บ่ทันเพิ่นพี่น้องเห็ดกอ เห็ดหน้าหวานพี่น้อง
เนาะ ติราคา พี่
สีแดงๆพี่น้อง
นี่
นี่ตูมเพิ่น
นี่
เอาวะ
นี่
ใส่ละอีกดอกหนึ่ง
พุ่น
สปอบเห็นบ่ดอก
เห็นดอก นี่ดอกง่ายเลย
เอา ผึ่งขลายพี่น้องสปอบยางเก็บเห็ดข้าวดินพี่น้องบ้านนี้ ผึ่งขลายดอกนี่พี่น้อง ไปลอกเก็บเห็ดข้าวดินเซ้ยอยู่พี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อ นั่น
เห็ดแดงมาน
แดงมัน
แม่น เบิ่งติล่ะดอกเพิ่น
มีแต่งามๆเลยเนาะ
เฮ้ยแต่ดอกใหญ่ๆ จุ่มนึงจ้ะ
ระบบดอกนี่ ขากแห้ง
เฮ้ยดอกแบบไหน
แบบใหญ่เลย
ขาแบบใหญ่พุ่นทั้งในพุ่นตะนะเนี่ย
เฮ้ย โอ้ สีงามนำเนาะ
บักหอยกิน
หอยกิน เพิ่นยังนำเฮ็ดเพิ่นอยู่พี่น้อง <laughs> มาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวฉันไปถ่ายดอกนึงดอกใหญ่นี่ดอกนึง
เอาเก็บเลย โครงการ เหลือครึ่งหนึ่งเนาะ
แม่น
อ๋อ เป็นหมู่เลยพี่น้องบ้านนี้ จักดอก
สี่ดอก ตุ่มหนึ่งจ้ะ
โหแทงเนาะ
แม่น ตัวนี้ครึ่งหนึ่ง
โครงการ
โครงการคนละครึ่ง ยืนนี่
โอ้ยยืนโคงยงเลยเนาะ
<laughs> ขายาว
ขาจะได้จังยาวแห้งแต่
สองดอก ต้นเขียวออกหลุม <laughs> ยังเหลือดอกหนึ่งที่บ้านหลุม
ผมนี่มีแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
<laughs> บานเต็มที่ <laughs> บานสวยเด้อจ้ะพี่น้อง
บานแต่ว่าเพิ่นสิบ่เละคือเฮ็ดดินเนาะสปอบเนาะ
แม่นจ้ะบานมันจะแข็ง
ลวกแล้วเพิ่นคล้ายๆ เฮ็ดลังเหล่ล่ะพี่น้อง
แม่บ่เห็นเลยดอก
เอาอยู่บ่ ได้บ่บ่ได้
บ่ได้ เฮ็ดลังแหล่เด้อจ้ะตัวนี้
แม่นบ่
แม่น
ผลสปอบดอกหนึ่ง ตัวนี้
โอ้ยแม่นเบิดพูดดอกนึง
ฮะ เฮ็ดหยังหน้าหวานบ่
หน้าหวานเด้อตัวนี้
นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง
โอ้หน้าหวานเนาะ
แต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกนี้บักหอยกินเพิ่นพี่น้อง เอาได้ดอกหนึ่งเนาะ
จ้ะ ตะนายางกายมาเห็น ติล่ะ
ยางไว้เป็นบ่ได้เนาะ
แม่น
ยางไว้ผ่านเนาะพี่น้องจากดอกสะปอบ
สอง
เอาเลยซะดอก
ตุ่ม โอ้ย บานแข็งเด้อจ้ะ
ยังขาวๆน้องไต่บ่เนาะ
จ้ะ
บางสำแต่สีแดงดอกน้อยก็แดงคือกันพี่น้อง
<laughs>
เฮ็ดดอกพอได้เก็บอยู่เนาะสปอบเนาะมื้อนี้เอา
จ้ะ
ดอกพวงงามพี่น้อง
แม่น
ดอกหนึ่ง
หอย
หอยกินเนาะ
แม่น โอ้ยขา
ยาวแฮงเอ้า
ตัวนี้ออกม่วงๆเขียวๆเนาะ
แม่น3ดอก
อุ้ย
ได้2พี่น้อง
พอเห็นอยู่ผุดแดงจึงคือ
เอา
<laughs> ตาเขาบ่มานับกล่องนะเบิ่งนี่แหละตะนะตัวนี้บ่ได้เด้อนี่
เป็นเสือเนาะ
แม่น
ใส่อย่าง เอ้า แม่นท่วมเพิ่นอีหลีพี่น้อง
บ่แม่นดอกเดียวเด้นั่นกลางนั่นก็แม่น โอ้ยตาหากินพี่น้อง
เอาเก็บบ่เลยข้าง
สีแดงคือกันนั่น
เป็นกำเลยเนาะผุนสะปอบ
จ้ะ ฮะ
อันแนม
โอ้
นี่
ไม่เห็นนะ โอ้เอา
ไต่ห่มละขกเนาะ
แม่นคุณดอกนึง
สองเลยเด้
ปาด
เห็นอยู่ใส่อีก
นี่ข้างหลัง แต่ตาตั้งไม้ไปอีกนึง
เอานำไปเอาพุ่น สีแดงเลยเนาะ
โอ้ยเป็นเสือตัวนี้
เอาบ่ได้เนาะ
แม่น ตูมเนาะ
คือปานเห็ดโกเด้
<laughs>
อยู่ไกลๆโซนเห็ดโกเลยเนาะ
ค่ะ แม่นจ้ะ
ฮะ นำไปเบิ่งส
คุณดอกนึง
ปอบไม้ไว้ใส่เนี่ย
นี่ดอกนึงคุณดอกนึง ดูขา
ใส่อีกดอกหนึ่ง
นำมานำมากเลย
ออกเป็นโฮมเลยเนาะ
นี่จ้ะ
ดอกกันเอาได้บ่
นี่ ตัวนี้
เป็นเชื้อเนาะ
บ่ได้เป็นเสือนี่เบิ่งเจ้ล่ะนี่กำลังเดิน
นั่นก็เป็นเชื้อกันพี่น้อง
เสือกำลังเดิน
เอา
โอ้ย
เห็ดเส่งพี่น้อง
<laughs> เฮ็ดนอนถาไว้เลยเนาะ พี่ ตัวนี้บ่เซ็งเด้อ นี่ยังยืนอยู่ นั่นดอกนึงแบบสวย
เอา อีกดอกหนึ่งข้างใน
โอ้
เต็มกำเลยเนาะ
<laughs>
เอ้า ตานี่ก็เต็มแล้วพี่น้อง ตานี่บานเนี่ยเหลือน้อยหนึ่งเนาะสปอบเนาะ
จ้าเดี๋ยวก็เต็ม
หน้าหวานพี่น้อง ดอกนี้บ่ได้เป็นเชื้อเนาะ
บ่ได้เป็นล่ะ จ้ะ ดอกนึง
ดอกนี้จะงามครับบานนี้ เฮ้ย สีสันสดใสแห่งพี่น้องขึ้นกองขนาดเนาะ
แม่นอยู่
เห็ดหลังเขียววันพี่น้อง
มันดอกหนึ่งบ่ มีดอกเดียวบ่
ดอกนี้มันเป็นลา
โอ้ตัวนั้นเอาบ่ได้
พุ่นดอกหนึ่ง
อุ้ยฝุ่นเต็ม
เห็ดหลังเขียวออก น้ำเห็ดหลังเขียวว่าสปอบ หนาหวาน อู้เห็ดออกปานปลูกไว้พี่น้องบัน
<laughs> โมเมนเฮ็ดปลูกเด้อจ้ะ
พี่
<laughs> บางคนเพิ่นก็ถามเนาะเฮ็ดปลูกไว้บ่เพิ่นว่าโอ้ยบ่ได้ปลูกเด้อจ้ะพี่น้อง
กระเบิงเดือนแน่สปอบจนที่ท่านว่านะ นั่นเอา
<laughs> บ่มีให้เก็บโอ้แม่นเบิดตัวนี้
เก็บเอา
พี่
เอาเลย
เบิดล่ะ
นี่ดิเอา
ไหน โอ้นี่ ครึ่ง
โครงการมั้
แม่น
เอายาวกันอาทิตย์เห็ดลังเขียวสปอบ พุ่นดอกหนึ่งอยู่ไหนเอาดอกอยู่ดอกก่อน
สีเขียววันไปต่อ
ดอกหนึ่งเนี่ยอยู่ไหน
ไหน
เสียวอยู่วะ ก็อยู่ไหนเลย
บ่ทันเห็นเลย
นั่น ในไหน
เดี๋ยว
แต่ว่าดอกใหญ่ดอกงามเนี่ย
โอ้ยฝุ่นดอกหนึ่ง
เห็นลายอยู่บ่ เอาเก็บเอาเลย ออกโคกแข็งเนาะ เห็ดลังเหลือพี่น้อง
คือมีหน้าเดียว
มีดอกเดียวเนาะ
แม่นแม่น
ขาจะได้ยังยาวอย่างเดียว กำลังสิย่างนี้พี่น้อง
คุณแม่นเบิดเลย
เมื่อกี้นี่สี่ดอกเนาะ
ดอกคุมเดียวกัน
สี่ดอกแต่ว่าเพิ่น
บ่ได้เอาลงคลิปใหญ่จ้ะตัวนั้น
บ่ได้ลงคลิปใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้แต่ว่าอยากล้างแตกเนาะ
จ้ะ
พูดข้างในพี่น้อง เปิดออกเปิดออกเปิดออกสปอบ
นี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่ล่ะเดี๋ยวเด้อ
สปอบเปิดออกเปิดออก
นี่ตะน้ำนี่ เกือบบ่ยางอวยหนาขึ้นมาได้เนาะ
แม่น
อุ้ยคนนี้นี่
เอาเอาเอา
เอาเอาเอา
เอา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 
เอาเอาเอามาเลยพี่น้อง
ส่งคือได้นี่ โอ้คืออยู่ไหนเนี่ยเอา ยกขึ้นมาเลย จักดอก
สี่ห้า
โอ้ ออกทั่วเลยพี่น้องมัน จักดอก
1 2 3 4วันหาทัว
4ดอก เอา ออกเป็นบริเวณกว้างพี่น้องบ้านนี้
โอ้โหห่มไหลห่มเลยเนาะ
เห็นลายไม้เลย นั่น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  เอา เอา ห่มนี่จักดอก
หลายดอกอยู่ดิ
2 3
โอ้เห็นแดงๆเนาะ
ไปหรอ
นี่ดิ
4
สี่ปูน
5
ห้าปูนหก
6ดอกพี่น้องผม
แต่กระตาบ่มีใส่แหละตะนะเอ้ย
เอา
อ้าวหมานอยู่เด้อพี่น้องสีแดงน้ำหมูเพิ่น
มันไปจักห่มเหรอ1 2 3 4ห่มนี่
สามห่ม สี่
ห่มที่หา
แม่นบ่
แมน ตัวนี้ห่มที่หา
แม่นบ่ตะนะ
แมนแมนแมน
หนึ่งห่มสองห่ม ห่มสาม
ห่มหา
ห่มที่สี่ สี่ได้นี่
แมนบ่
เออเดี๋ยวจะเตียงข่อย
เอาตัวนี้ปกไว้ซะ
เตียงโป๊กไว้เนาะ
มันดอกน้อยเนาะ ต้น
นี่ เฮ้ย ถ้าดอกใหญ่เนาะ
แมน
เฮ้ยบ่มีตาใส่แต่เดียวนี่ก็บ่มีแม่นบ่
โอ้ยมันโบก
โอ้ย
ไม้บ่เคยเกิดเบิดคู่ไม้เนาะ
แม่นย่างขึ้นมาเขาบ่เคยหูชื่อข่อยตั้งเจอจิเค
ไม้นี้เห็นอยู่ดอกหนึ่งพี่น้อง
เหลือเพิ่นบ่
เหลือเพิ่น แต่ว่าห้อยเพิ่นเคลียร์หมดเบิด
เขามาก่อนเนาะเขาหูหมองเนาะ
แม่น เห็ดก่อพี่น้อง ห่มนี่เห็นดอกหนึ่ง
เฮ็ดหยัง
ครับ สำหรับคลิปวันที่29พฤศจิกายน66พี่น้อง ใกล้สิเบิดเดือนแล้วเนาะสปอบเนาะ
จ้า ใกล้สิห่วยใกล้สิปีใหม่แล้วเนาะ
แม่นแล้ว <laughs> เฮ็ดยังออกเสืออยู่พี่น้อง
ฝุ่นก็ซุ่มฝนก็ตกเนาะ
แม่น ยอดเอ้ายอดได้ยอดมานมื้อนี้พี่น้อง
ว้าย
ว่าแต่สิบ่มานเฮ็ดก่อเนาะ
หมานคือเก่าจ้ะ
ได้จักเท่าใดห่มพี่น้องเฮ็ดก่อ
หาห่ม
หาห่มเนาะ
แม่น
อย่างสวยเลยพี่น้อง
หลังจากหายไปมื้อหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้องเอาความมันมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าจ้ะ
เต็มซองตาจมูกเลยพี่น้องวันนี้ เอาสป๊อป
สวัสดีจ้า ครับกับพัฒนาคงสิฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้เด้อจ้า ชื่นชอบวิดีโอจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่ามาสุดยอดเนาะตาหนาเนาะ
แม่น
หลังจากห่างหายไปมื้อนึงจ้ะพี่น้อง <laughs> ว่าสิไปปลูกมันบ่ได้ปลูกเนาะตาหนาเนาะ
ดินยังชุ่มแห้งแห้งพี่น้อง
จ้า เอามื้ออื่นก็มาลุ้นมาติดตามนำจ้าว่าสาวปอบกับตาหนาสิพาไปป่าใดไม้ใดแล้วก็หมานเฮ็ดหยังแหน่จ้า
สำหรับไม้ที่มามื้อนี้ก็ป่าหนองเม็กล่ะพี่น้องป่าหนองเม็กอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลเนาะสปอมเนาะ
จ้า
อ่ะก็อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากช่องเลาะป่ากับตานาไว้นำแหน่ คลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับผม อ่ะ มื้ออื่นก็จะไปลุ้นกันใหม่พี่น้องว่าสาวปอบสิพาไปมานเฮ็ดหยังแหน่มื้ออื่น
<laughs>
แต่ว่าก็ บ่ฮู้ว่าสิมีให้เก็บบ่เนาะสปอบเนาะ
จ้า
เฮ็ดก่อพี่น้อง มื้ออื่นก็จะไปลุ้นกันใหม่ คลิปใหม่มื้อใหม่พ้อกันครับ